อุปกรณ์ในวันนี้ 12 โล กับอีก 4 โล 2 อัน ท้อแหละ ไป weight training
วันนี้เราจะมาสร้างกล้ามเนื้อลดไขมันไปด้วยกันนะคะ เริ่มจากสร้างกล้ามเนื้อด้วยการ weight training กันก่อนเลยค่ะ มีทั้งหมด 4 ท่าท่าละ 10 ครั้งทำวนไป 3 เซต ปฏิบัติ เริ่มต้นท่าแรกนี้เรามาบริหารสร้างกล้ามเนื้อช่วงล่างให้แข็งแรงกันก่อนเลยค่ะ จนใช้ดัมเบลหนัก 12 กิโลนะคะ ยืนกางขากว้างเท่าสะโพก เราต้องเกร็งท้อง หลังตรง พับแล้วก็ยกสะโพกขึ้นค่ะ ทิ้งน้ำหนักไปด้านหลังนะคะ งอเข่าสักเล็กน้อย อย่าให้เข่าล้ำปลายเท้าออกมานะคะทุกคน กล้ามเนื้อสะโพกและขาเนี่ยเป็นกล้ามเนื้อที่ใหญ่ที่สุดในร่างกายค่ะ ซึ่งกล้ามเนื้อจะมีส่วนช่วยในการเผาผลาญไขมันให้มากขึ้น เพราะฉะนั้นมาสร้างกล้ามเนื้อด้วยกันนะคะฮึบ
Test น้ำหนักก่อน ชึบอ่ะอย่างนี้เสร็จแล้ว พี่เจินยกขาขึ้นมา ใช่ tabletop ไว้อ่ะเอาเข่าชิดกันไว้ก็ได้อ่ะจะได้มีแรงเดี๋ยวอยู่อย่างนี้อ่ะงอแขนขยับแขนลงมา ดี test ขึ้น
ต่อไปก็จะเป็นท่าบริหารกล้ามเนื้อส่วนหน้าอกกันค่ะ อกเด้งอกชูชันไม่ใช่เรื่องไกลตัวนะคะสาวๆ ท่านี้เลยค่ะ จนใช้ดัมเบลข้างละ 4 กิโลนะคะ เกร็งกลางลำตัวให้อยู่นิ่งๆเอาไว้ งอศอกลงแตะพื้นแล้วก็ดันขึ้นไปตรงๆค่ะ ตอนงอศอกเนี่ยให้หายใจเข้า ดันขึ้นให้บีบหน้าท้องหายใจออกทางปากแบบแรงๆเลยนะคะ ไม่ต้องรีบค่อยๆทำค่ะ
อยู่แบบไกลกว่านี้นิดนึงแล้วงอเข่าพับ
ส่วนคนที่ชอบก้นเด้งยกกระชับท่านี้เลยค่ะ
อ๋อ
แค่นี้เองเนี่ย
โอเค นิวอีก5 ที
ได้
เก่งมากพักก่อน30 วิแล้วเดี๋ยวทำเซตต่อไปค่ะ
ไม่ใช่ละอันนี้ไม่ใช่ละเชิญค่ะ your turn
ฉันใช้ดัมเบล 12 กิโล กางขากว้างกว่าสะโพกเล็กน้อยนะคะ ต้องเกร็งตัวให้หลังตรงตลอดเลยนะคะ อันนี้สำคัญมากไม่งั้นจะเจ็บหลัง แล้วก็ผลักเหวี่ยงน้ำหนักค่ะ ออกมาด้านหน้า ก้นแน่นเปรี้ยแน่นอน confirm ค่ะ
อืม ไป ใช่แล้วก็ press ขึ้นเปิดแขนลงด้านข้างใช่
แล้วก็มาถึง weight ท่าสุดท้ายของวันนี้แต่ยังไม่ท้ายสุดนะคะทุกคน มากระชับต้นแขน สร้างหัวไหล่กลมมนสวยกันหน่อยค่ะ Weight บริหารกล้ามเนื้อทั่วร่างกันไปแล้ว ตอนนี้มา burn ไขมันต่อเลยค่ะทุกคน burpee ค่ะ เริ่มต้นที่ plank นะคะ push up แล้วก็จัมกระโดด ให้ขามาอยู่ข้างหน้าข้างๆมือทั้งสองข้างแบบนี้นะคะทำไป 10 ครั้งค่ะ
You got me shaking, yeah, I feel the fever going on.
พอครบแล้วก็ต่อด้วย plank 30 วินาที
Boy, you know you're all I want. Keep saying that I hate it, but it's kind of fun. Watching me come undone. No more games. Can't we just say its name instead of running away and jumping the gun to play it safe? Oh,
พอ plank เสร็จยังไม่หยุดหยุดไม่ได้เพราะว่านี่คือการ cardio เผาไขมัน เพราะฉะนั้นเราจะทำสองท่านี้ก็คือ burpee 10 ครั้งต่อด้วย plank 30 วิ สลับกันไปแบบต่อเนื่อง non stop HIIT ไปเลยนะคะ จนครบ 3 เซตค่ะทุกคน สู้ๆ อีกแค่นิดเดียวเท่านั้น เย้ เก่งมากเลยค่ะ เสร็จแล้วก็อย่าลืมยืดเหยียดกันด้วยนะคะ
ตกใจ And let the feelings overflow.
ที่นี่คืออีกร้านที่ฉันชอบค่ะ อาหารดีกาแฟรส
One, two, three, four. Paper planes, fly me to outer space. That's where I'll see your face and have you with me.
It may seem dark, but you always light my spark in my heart.
เอา buttermilk fried cheese waffle ค่ะ ก็ไอซ์อเมริกาโน่ค่ะ ไม่ใส่ไซรัปเลยค่ะ
วันไหนที่เจินออกกำลังกายหนักๆนะคะ วันนั้นก็จะทานหนักเหมือนกันค่ะ <laughs> เมนูที่สั่งในวันนี้ก็คือไก่ทอดค่ะทุกคน จานนี้มีไก่ทอด2ชิ้นเลยนะ มีวัฟเฟิลค่ะ เราใช้พลังงานมาเยอะเราก็ต้องกินแป้งด้วยนะคะ
Always made for you. I'll fly to space just to get to you. I just wanted to let you
ส่วนผักในจานนี้น้องชื่อว่าเคลค่ะ แคลอรี่ต่ำ ไฟเบอร์สูง ธาตุเหล็กสูง กินได้เยอะๆเลยนะคะทุกคน มันดีค่ะ
I just wanted to let you know.